ในการที่จะเปิดโอกาสให้ ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นกรรมาธิการในการที่จะพิจารณาร่างกฎหมายสูงสุดของประเทศ ตรงนี้ต้องเปิดใจให้กว้างประเทศเราเป็นประชาธิปไตย เสียงของประชาชนคือเสียงของเจ้าของประเทศเพราะฉะนั้นพัฒนาการ ของข้อบังคับการประชุมแห่งนี้ จะพิสูจน์ได้ว่า ท่านสมาชิกรัฐสภาที่นั่งอยู่ในนี้ ท่านเปิดใจกว้างยอมรับพัฒนาการอันนี้ไหม ยอมรับ ให้เจ้าของประเทศนั้นเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณากฎหมายสูงสุดตรงนี้ไหม สุดท้าย ดิฉันขอสนับสนุนข้อบังคับการประชุมฉบับนี้เพื่อยืนยันหลักการว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงหรือ People Supremacy ประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงจึงขอวิงวอนให้สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้โหวตสนับสนุนข้อบังคับนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์
ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ก็คือข้อบังคับให้ตัวแทนของประชาชนดำเนินการประชุมให้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนต้องขอขอบคุณพรรคประชาชนที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาข้อบังคับการประชุมร่วมขึ้นมาให้ทันสมัยสอดคล้องกับยุคสมัยและก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของผู้แทนปวงชน ดิฉันมองข้อบังคับการประชุมนี้เป็นพัฒนาการ พัฒนาการข้อแรกก็คือ การที่เราหันมาใช้อิเล็กทรอนิกส์เป็นการสื่อสารสมัยใหม่ลดการใช้กระดาษ ซึ่งมันเป็นเรื่องล้าสมัยมันเป็นเรื่องที่ทำให้สภาพแวดล้อมนั้นเสื่อมโทรม การสื่อสารด้วยเครื่องมือสมัยใหม่รวดเร็วทันสมัย เราต้องปรับตัวตามเทคโนโลยีการสื่อสารถ้าเราไม่ปรับตัวป่านนี้เราก็คงจะต้องใช้นกพิราบส่งข่าวการประชุมของพวกเรา นี่คือพัฒนาการที่เห็นได้ชัดว่าต้องเปลี่ยนค่ะ พัฒนาการข้อที่สองซึ่งสำคัญมากๆแล้วทุกท่านก็อภิปรายว่านี่คือหัวใจของข้อบังคับการประชุมนี้ก็คือ ข้อที่1 2 3ทำไมดิฉันมองว่าเป็นพัฒนาการเพราะก่อนหน้านี้ข้อบังคับการประชุมไม่มีการเปิดให้ ประชาชนเข้ามาเป็นกรรมาธิการ แล้วพอมีการเปิดขึ้นมา เดียนก็ได้ยินสมาชิกรัฐสภาหลายท่านตกอกตกใจ นี่มันเป็นเขตพื้นที่ของเราเขตอำนาจของเรา เราเปิดให้ประชาชนซึ่งเขาใช้คำว่าคนนอก ดิฉันว่าประชาชนที่ฟังการอภิปรายอยู่ตรงนี้เสียใจอย่างยิ่งค่ะ เมื่อเขาเลือกพวกคุณเข้ามาแล้วพวกคุณเรียกเขาว่าเป็นคนนอกเหรอฮะ ตอนที่คุณจะให้เขาเลือกเนี่ยคุณไปกราบขอคะแนนเขา แต่พอเขาเลือกเสร็จแล้วคุณบอกว่าเขาเป็นคนนอกเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาในวงอำนาจนี้ กำลังหลงผิดกันอยู่หรือเปล่าคะ กำลังหวงอำนาจกันอยู่หรือเปล่าคะกำลังกลัวว่าโควต้า1 ใน 3ที่จะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามาเป็นกรรมาธิการร่วมพิจารณารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันจะเบียดบังโควต้าของพรรคของท่านไปเบียดบังโควต้าของกลุ่มของท่านไป น่าเสียใจค่ะ น่าเสียใจดิฉันอยากจะให้ทุกท่านเปลี่ยนจาก คำว่าบุคคลภายนอกเป็นบุคคลสำคัญ เพราะประชาชนนั้น คือเจ้าของอำนาจที่แท้จริง และถ้าเราจะพิจารณาในเรื่องของรัฐธรรมนูญ ประชาชนเป็นผู้เลือกสมาชิกรัฐสภาเข้ามา และเหตุไฉนเราจึงกีดกันไม่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพิจารณากฎหมายสูงสุด ที่ใช้ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันจึงมองว่าท่านสมาชิกรัฐสภาหลายท่าน กังวลจนเกินเหตุใน